ไหนว่าชอบนี่ อยากให้เลยตัว
สวัสดีครับมาพบผมโต้งกันเบสสมิทแคทนะฮะวันนี้ ไม่ได้มายิงนะฮะแต่จะมาเลือกปืนกันนะครับเพราะมีคำถามกันมามากมายเลยนะว่าปืนเยอรมันปืนยี่ห้อ SK Heckler Koch เนี่ย มันเลือกกันยังไงมันมีกี่รุ่นแม่งออกมาเป็น10เลยเนี่ยดูนะครับนี่ โอ้โหอันนี้4 5อันนี้9 9ก็ยังแบ่งเป็น P30 กับ VP นะฮะ เอาละมาเริ่มจาก ตัวฮิตอยู่เลยนะ VP9 นะฮะเป็นปืนเข็มพุ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ VP9 เป็นปืนเข็มพุ่ง ตัวล่าสุดตัวฮิตเลยนะฮะของ SK นะครับ นี่นะครับ นี่คือ SK VP9 อันนี้คือรุ่น OR นะครับก็คือมี Optic Ready นั่นเองนะพร้อมจะติด Red Dot นะครับถามว่า VP9 เนี่ย ตัว OR กับตัวธรรมดาต่างกันยังไงก็ต่างกันตรงที่ Red Dot นะฮะและมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ VP9 SK ซึ่งก็จะเป็นตัวสั้นสั้นแบบนี้นะสั้นแบบ P30 SK นะฮะแล้วก็จะมี VP9 OR Tactical นะก็จะมี ปลายเกลียวแบบตัวที่ผมยิงในคลิปด้านหน้านะอันนั้นเป็น OR Tactical นะครับก็คือพร้อมที่จะติด ปลายเกลียวแล้วก็ติดดอทนะฮะแต่ถามว่ามันเหมาะกับการพกไหมบางคนก็ไม่ชอบนะครับเขาก็จะชอบแบบนี้แทนนะครับก็คือตัวธรรมดาเนี่ยด้วนๆสามารถพกได้โทษนะฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหม ตัวนี้ก็คือตัวไม่ OR นี่พกแบบนี้ โทษนะฮะ เฮ้ยออกดิ พกแบบนี้ เห็นไหม สบายนี่คือความแตกต่างของ VP9 OR กับไม่ OR แค่นั้นเองนะครับ แต่ทีเนี้ยเรามาดู P30 ต่อดีกว่านะฮะมา P30 เนี่ย ตัวนี้ SK เมื่อกี้ P30 ธรรมดาผมหยิบผิดนะโทษที อันนี้ P30 SK ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กเลยนะครับ นี่ครับ P30 SK ตัวนี้ มันจะใช้แม็กเดียวกับ P30 ธรรมดาได้ก็คือตัวนี้ เนี่ยฮะ ปึ๊บ เห็นไหมใส่ได้ก็แค่ต่อมันจะมีตัวต่อมาอีกนะครับแล้วก็ใส่แม็กเดียวกับ VP9 ได้ P30 กับ VP9 ใส่แม็กเดียวกันได้นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกล่องของ P30 SK เขาจะแถมแม็กมา2ตัวนะฮะก็คือ แม็กตัวอะไรวะ13นัด กับตัวนี้10นัดนี่นะฮะ ส่วนได้ไปใส่แม็กของพวก P30 หรือ VP9 ก็จะเป็น17นัด แต่ว่ามันก็จะล้นๆหน่อยนะครับนี่อันนี้ของมันแม็ก10นัดนะครับ ทีนี้มาดูระบบการยิง ผมลืมบอกไปนะครับ เอา VP9 ย้อนมาก่อน VP9 เนี่ย ชื่อเต็มมันคือมันย่อมาจาก Volkspistole ก็คือปืนประชาชนในภาษาเยอรมันนะครับ Volkspistole มันออกกระแดะเป็นเยอรมันเลยนี่นะอาจจะเป็นปืนเข็มพุ่งนะปืนเข็มพุ่งเนี่ยเราก็รู้ๆอยู่มันจะมีระบบที่เรียกว่า safe action นี่สุดฮิตเลยนะถ้าไม่เกี่ยวตรงนี้ ก็จะเหนียวไม่ได้ผมขออนุญาตเหนียวนะ รับนี่นะฮะ ปังเอาขาขาดนี่ โอเคนี่คือปืนเข็มพุ่งนะส่วน P30 เนี่ยเขาออกมาก่อนเขาเป็นปืนยุค double single นะซึ่งก็คือ double action แล้วก็ single action พอขึ้นลำปั๊บปั๊บนี่นะฮะ hammer หรือนกสับจะง้างขึ้นนะฮะ และทำไงถึงจะลดลงไป จริงๆมันก็ต้องใช้มือลดอย่างนี้นะนี่นะ แล้วก็เหนี่ยวไกปึ๊บ แต่ทีเนี้ย P30 มันยังมี สิ่งที่เรียกว่า decocker คือลดนกอยู่นี่นะบางคนไม่เห็นใช่ไหมว่าผมลดยังไงนะปกติมันต้องอยู่แถวนี้ มันอยู่ด้านหลังนะครับ นี่กดลงปั๊บเห็นไหม ถามว่าทำไมถึงต้องอยู่ด้านหลังเพราะว่า SK เขาคิดไปจนถึงขั้นที่ว่า คือคนเวลายิงปืนเนี่ยเขาจะ grip ปืนกันแบบนี้ขอโทษนะฮะนี่ เวลาใส่ magazine เขาจะ grip นิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะเพื่ออะไรเพื่อลดแรงสะบัดเงยนะเพื่อคุมปืนเนี่ย และตรงจุดนี้ก็จะนำมือซ้ายมาช่วยประกบเพิ่มหน้าสัมผัสแต่ถ้าเป็นตัว ที่มี safe เนี่ยบางคนเขาจะเกลียดเขาจะไม่ชอบเพราะมันจะติด นี่เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัว HK45 กันซึ่งไอ้นี่โคตรใหญ่ผมก็รำคาญแต่ผมเป็นพวกขี้ป๊อตนะใจ เหมือนมดนะฮะเป็นพวกกลัวปืนลั่นนะครับผมก็เลยเลือกปืนที่มี safe เอาละที่มา P30 SK กันต่อนะฮะ P30 SK คือ ตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัว 30S นะฮะแต่ว่า V30 V3S อันนั้นจะมีแบบนี้นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการพกพาเลยหลายๆคนที่จะพกพาคือว่าเขาจะไม่ชอบเกี่ยวติด safe นะ ก็คือมาถึงก็ขึ้นลำ ปั๊บปั๊บแล้วก็ลดนกปั๊บแล้วก็ใส่เลยนะนัดแรกก็จะมาเป็น double นี่ขออนุญาตเหนี่ยว double นะ double นี่คุณไม่ต้องกลัว ต่อให้ไม่มี safe มันก็ลั่นยากนี่ดูนะโอ้โหนี่ลากจนแบบเหนื่อยอ่ะนี่เห็นไหม โอ้โหนี่กว่าจะลั่นนี่โจรวิ่งไปแล้วนะฮะซึ่งก็คือถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะเหนี่ยวไกจริงๆเลยไก double action เนี่ย มันยากมากในปืน double single เนี่ย มันลั่นยากแต่พอนัดต่อๆไปมันก็จะเป็นซิงเกิลแบบนี้ก็จะเป็นเบาๆผมไม่ต้องเหนียวแล้วกันนะ ขออนุญาตลดนกแล้วก็เก็บ โอเค ทีนี้มาดูระหว่าง P30 ขอโทษนะฮะ กดแม็กแล้ว มิติระหว่าง P30 กับ P30 SK นี่นะ อันนี้มีรถนกเหมือนกันนะฮะ น้องอยู่หน้าพี่อยู่หลังนี่เดี๋ยวดู โอ้โห น้องบังพี่ไม่มิดนะแต่ว่าพี่จะบังน้องมิดนะฮะ นี่นะฮะ ถามว่าต่างกันไหม มันก็ประมาณ กึ่งๆระหว่าง Glock ตัวนี้กึ่งๆระหว่าง Glock 26 กับ 19 นะส่วนตัวนี้กึ่งระหว่าง 19 กับ 17 นะฮะเป็นไซส์ของเขาเป็น standard ของเขาไม่เท่ากันนะ เวลาพกเนี่ยมันก็ต่างกันหน่อยนะฮะสำหรับคนที่ชอบ carry จริงๆเนี่ย แน่นอนละ P30SK มันก็ต้องเหมาะอยู่นะฮะ บางทีอาจจะใส่กระเป๋าตรงนี้ไปด้วยเลยก็ได้นะนี่ แต่ว่าก็ตุงๆอยู่นะแต่ถามว่าผมชอบพกตรงไหนผมชอบพกตรงนี้นะเพราะ มันจะรู้สึกว่าตุงๆเป้าตุงๆดูอวัยวะใหญ่เฮ้ย <laughs> เริ่มเลอะเทอะนะอ่ะ P30 ตัวนี้ เป็น P30 V3 P30S V3 บอดี้ V3 มันก็จะเหมือนกับนี่แหละ มีแค่ขึ้นลำแล้วก็ลดนก decocker นะส่วนตัวนี้ก็จะมี safe มาอีกอันนี้เป็นปืนสำหรับคนที่มีนิสัยแบบเป็นกุ้งนะเป็นกุ้งไงก็คือ ชักปืนมาขึ้นลำยังไม่พอนะลดนกอีกครับนี่ โทษทีลืมนึกว่า USP แน่ลดข้างหลัง decocker อยู่ข้างหลังอะพอลดนกปุ๊บ ยังไม่ทันจะ ใส่เข้าไปในซองนะนี่ล่อ safe เข้าไปอีกชั้นหนึ่งโอ้ นี่เห็นไหม แล้วขอโทษนะฮะจังหวะ safe เนี่ย ไม่ได้ safe แค่ในจังหวะที่ลดนกนะฮะ คุณสามารถ safe ตอนที่คุณง้างนกได้ด้วยนี่เขาเรียก cock and lock แบบพวกโค้ 1911 ปืนตัวนี้เป็นปืนที่พกพาได้ทุก condition เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น con 1 con 0 con 2 3 4 5ไปถึง con 99ไอ้เหี้ยนี้ก็พกได้นะครับเอาละนี่คือปืนสำหรับคนอย่างแบบผมนะผมเกิดในยุค double single นะผมก็เลยต้องชอบปืน DSA แล้วก็มีระบบ safety เยอะแยะมากมายนะเราไม่ได้ยิงอยู่แล้วแต่ว่าเรากลัวเราก็เนี่ย เผลอๆไม่ขึ้นลำด้วยนะฮะนี่ลดนก แล้วก็ไม่ขึ้นลำนะฮะเอากระสุนออก ลดนกแล้วก็ใส่ magazine ปั๊บ แล้วก็เนี่ยเข้า safe ไปอีกดอกหนึ่ง เนี่ยพอมีปัญหาอะไรทีนึงนะชักออกมาปั๊บปั๊บโทษทีชักออกมา ปั๊บปั๊บโอ้ยิงเฮ้ยเหี้ยอะไรทำไมแม่งเหนียววะ อ่ะจบไปสำหรับ P30 เดี๋ยว มาดู VP9 ก่อนนะครับนี่ VP9 ไม่ใช่ VP9 P30 มันให้มาอย่างเงี้ยเขาเรียก Grip Spider นี่นะ Grip Spider นี่ความรู้สึกของการจับเนี่ยมันเหมือนแบบโอ้โหมัน คือมันแย่งปืนเรายากมากอะเนี่ยคุณดูดิกำมิดด้ามเลยนะฮะความรู้สึกเหมือนกำเอ้ยไม่คนละอย่างกัน กำแล้วแบบ มันกระชับอ่ะนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับนี่ แล้วก็จะให้มาเป็นไซส์กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีด้านข้างด้วยนะฮะผมบอกเลย Glock ยังมีแค่เบอร์เดียวเองนะครับ หรือว่าไอ้สมิธ MP ก็ยังมีแค่3เบอร์แต่มีแค่ด้านหลังนะอันนี้มีซ้ายขวาหน้าหลังไปเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มา เป็น SK พวก45ดีกว่าขอโทษนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดกระสุน.45 ACP นะฮะนี่ 45 ACP ตัวนี้เริ่มจาก HK45C Compact นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นปืนนี่ เป็นรุ่น generation เดียวกับ P30 นะฮะซึ่งก็เป็นทายาทจากพวก SK USP อะไรพวกนั้น USP ก็จะเป็นปืนทายาทของ Mark 23 SOCOM ปืนสุดยอดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเลยทีเดียวนะผิวมันทนมากๆนะผิวของปืน SOCOM เนี่ยแช่น้ำหน่วยพิเศษแช่น้ำเค็มนะเป็นอาทิตย์เนี่ยก็ยังปืนยังไม่ขึ้นสนิมนะแต่ทีเนี้ย ตอนหลังพอมาทำเป็นปืนแบบพลเรือนปืนแบบขาย commercial ก็ ลดลงมาลดคุณภาพระดับนั้นลงแต่ว่าก็ยังสูงอยู่คือผิวของ SK เนี่ยผมบอกเลยนะผิวก็ชื่อว่า Hosle Environment นี่ออกเสียงแบบภาษาเยอรมัน Hosle Environment นะฮะก็คือผิวแบบ คือเป็นสุดยอดของวงการอ่ะคือ มันทนต่อไอเค็มทนต่อการกัดกร่อนนะผมพูดตรงนะ ผมยังไม่เคยเห็นผิวแบบนี้ขึ้นสนิมเลยจริงๆใครที่มี SK พวกยุค generation ที่มันเป็นแบบ P30 HK45 หรือว่า USP อะไรพวกนี้ ส่งให้ผมดูหน่อยถ้าคุณขึ้นสนิมมันนะเอาเป็นผิวดำแบบนี้นะครับคือนี่คือทนที่สุดของวงการแล้วนะฮะถ้าเทียบกับ ในตอนของซิกนี่ผมบอกเลยว่าสงสารซิกเลยนะฮะ <laughs> มา เริ่มจาก HK45 ปลดแม็ก เฮ้ยออกดินี่ เสียปืน 45C เนี่ยก็เป็นปืน.45 ACP ขนาดที่เรียกว่า Compact นะฮะเอาไว้พกแบบนี่ ตัวเล็กหมัดหนักนี่ ปั๊บ แล้วก็ลดนกปั๊บ แล้วก็เข้า safe ตัวนี้จะเป็น V1 V1 ของเขาก็เทียบกับ S V3 ของพวก P30 ก็คือมี ลดนกแบบ USP นี่นะฮะลดนกแบบ USP ปึ๊บนี่นะเฮ้ย ลดนกแบบ USP ปุ๊บแล้วก็เข้า safe เห็นไหมนี่ปืนก็แค รี่เลยได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ มันพกได้นะ8นัด8ทีอยู่หนักๆนะครับแต่บางคนก็จะมองว่าเฮ้ยไปพกก๊อก30อะไรวะก็แล้วแต่คนชอบ strike trigger กับคนชอบDSA Hammer นกสับก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่หัวโบราณแบบผมนะผมเป็นคนยุค 80 90 ผมเกิดมาพร้อมกับปืน double single action นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังยึดติดอยู่กับอะไรที่มันแบบโอ้ยมันก็ต้องมีนกมันก็ต้องมี safe ปะวะก็ต้องเหนียวยากอ่ะบางทีชักขึ้นมาก็ลืมๆก็โอ้โหแม่งทำไมกูยิงไม่ออกวะอันนี้ก็ต้องไปฝึกฝนกันนะครับแต่ถามว่ามันปลอดภัยไหมมันปลอดภัยแน่นอนนะผิวมัน coating ก็สุดยอดเลยทีนี้เรามาเทียบ HK45C ก็45 Compact นั่นเองครับตัวนี้ HK45 ตัวเต็มนะครับ รถนกรถนก อ่ะ นี่นะพี่บังน้องมิดนะแต่น้องก็ต้องแน่นอนละ บังพี่ไม่มิดนะครับ โอเคนี่นะ เทียบกันนะฮะ ถ้าเวลาพกก็อย่างเงี้ย คือถ้ากลัวว่าไม่มีปืนที่จะไว้ในการปฏิบัติภาคสนามกับพกพานะก็ซื้อ2กระบอกไปเลยนะครับ นี่เหมาะกับการยิงแล้วก็พกก็จะใหญ่สักหน่อยนะครับแต่ว่าถือว่าด้ามมันบางเลยทีเดียวนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ เป็นตัวที่ผมคิดจะใช้ป้องกันตัวเลยนะครับ มันคือ HK45 Tactical นะครับ คือตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่เทอะทะนะฮะนี่ รถนกปุ๊บ เข้าเซฟพก ตุงเลยนะฮะมันมีนี่นะครับลำกล้องเกือบ5นิ้วเนี่ยประมาณ 4.8 4.9 ผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ถามว่าผมชอบตรงไหนชอบเพราะมันมีปลายตุงๆเนี่ยเรามาเสริมหัวเสริมปลายใส่พวกคอมหรือว่าลดแสงอะไรพวกเนี้ย ใส่หัวแดงๆเลยให้กับเหมือนกับหัว ไอ้หัวไอติมโท นี่ และศูนย์ก็เป็นยกสูงอ้อลืมบอกไปศูนย์ของ SK พวกนี้จะเป็น night sight แทบทั้งหมดนะและเป็น night sight ที่แบบโคตรสว่างมากๆเลยไปดูในกลางคืนนี่ผมบอกเลยว่ากระสือนะฮะ อ่ะ ก็ได้เวลานะ มีอะไรจะถามอีกก็คงไม่มีนะเพราะว่านี่มันไม่ใช่ไลฟ์สด อ่ะลืมบอก SK45 กับ 45 Tactical เนี่ย ซองบรรจุกระสุนมัน10นัดนะฮะมาตรฐานเขาจะให้10นัดมา2อันนะครับ นี่นะแต่ว่าเราสามารถใส่ extension เพิ่มเป็น13นัดนะก็จะ ม่องม่องทุงทุงตุงตุงแต่ถ้าสมมุติเราซื้อ45 Compact ไปเรามี45 Compact อีกตัวหนึ่งเราใส่แม็กของ SK 45 45 Tactical ด้วยนะก็ใส่ของตัวเต็มเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมีส้นเนี่ยแบบในรูปเนี่ยต่อออกมาปุ๊บแล้วก็เพิ่มมาให้มันจับกระชับนะนี่ ถือว่าตัว 45C นี่เหมาะกับการพกเลยนะครับตัวเล็กหมัดหนัก แถมมีความทนทานแบบไม่ต้องกลัวฝุ่นใครอะไรต่างๆนะฮะ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการนำมาเทียบกันแบบตัวต่อตัวรุ่นต่อรุ่นซอยต่อซอย gen ต่อ gen กันเลยของ SK ตระกูลต่างๆนะครับให้ผมลืมบอกไป VP9 ก็คือ 9 มม นะ P30 ก็เป็น 9 มม ส่วน 45 นั้นเป็น 45 ACP อ่ะหลายๆท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวที่จะมีคลิปยิงเลยนะฮะก็จะเป็น VP9 กับ SK45 นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันอย่ารอดูเลยไม่รู้ผมจะทำวันไหนผมไม่ค่อยถนัดปืนสั้นนะผมไม่ค่อยถนัด handgun นะผมจะถนัดพวกลูกซองกับสไนมากกว่านะฮะอาจจะวันไหนนึกวันดีคืนดีก็จะลุกขึ้นมาทำนะครับ อ๋อบอกอีกอย่างหนึ่ง HK P30 พวกนี้นะ P30 SK หรือว่า P30 ตัวธรรมดาเนี่ยนะ พวกนี้จะมีไกอีก เวอร์ชันหนึ่งเขาเรียกว่าไก LEM นะก็คือ Law Enforcement Modify นะครับ ซึ่งถ้าผมได้ไก LEM มาเดี๋ยวผมก็จะมาทำคอนเทนต์ว่ามันต่างกันยังไงมันคือสุดยอดนวัตกรรมของชุดลั่นไกเลยทีเดียวนะครับ เอาถ้าใครชอบผมให้กดไลค์ถ้าไม่ชอบให้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ